Gonna make of this. One minute in the backseat, hit the switch. I'm a predator, rapture, I am killing it.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับ GamerCasting TV นะครับ แล้วผมก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะ ก็คือ
สวัสดีครับผมไม่ถอดหมวกนะครับ
เย่แล้วเราอยู่ในเกมอะไรครับ
การฆ่าพื้นครับ
เอ่อ Killing Floor ทุยนั่นเลยครับ อ่าแล้ว
ไม่รู้ครับกดเลยกดเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเราอย่าลืม
กด มึงกด
อย่าพึ่งเราเราเราเอ้ยทุยเราอย่าลืมสิ่งนี้ขาด ขอขอบคุณขอขอบคุณสปอนเซอร์พิเศษนะครับขอขอขอบคุณครับ
คือ อ๋อเออ จี ที เอส Overshop com นะครับ
ที่ให้ที่แบบขายเกมแบบนี้มาเป็นราคาถูกนะฮะ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผม
โคตาละถูกเลยครับผม
โอ้
ขอบคุณครับ
โอ้ครับผม
ก็กด มาติน
มาเราเล่นกันเลยฮะ
ตินชื่อเกมมันคือการฆ่าพื้นนี่ต้องเล่นอย่างนี้ <laughs> การฆ่าพื้นฟันพื้นฟันพื้นฟันอี
วัน
อี
วันเอ้ย
ฟันพื้นเอ้าเฮ้ยเฮีย
วัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยซอมบี้มา
เดี๋ยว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 
ซอมบี้มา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 โอ้ โอ้เย่
ยัง
โอ้เย่ แป๊บนะฮะผมอับไปนิดหน่อย ครับ โอเค โอ้โอ้ค้างเล็กน้อยนะขอขอไปโอเค
ไหนวะไหนวะไหนวะ
อือ
ไหนวะไหนวะอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเก็บกระสุนก่อน
นี่ ควงปืนควงปืนนี่ควงมีดนี่
เก็บกระสุนก่อนดิโอ
ไหนวะ มามาไหนไม่เก็บโอ้เก๋าเกม
เอาเกมด้วย
เก๋าเกมกูไม่เก็บกระสุน
โอ้เฮ้ยเจอแล้ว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 
มา นี่วิธีการเก๋าเกมนะเก๋าโอ้ยสโลอือ
อือ เจอแล้ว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 
ฟันฟันแม่งหัวขาด ฟันแม่งฟันแม่งฟันแม่งไม่กลัวซอมบี้ด้วยไม่กลัว
ไอ้ยิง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  ยิง
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเก๋าเกม
ยิง เย่ ไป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 อีกยี่สิบแปดตัวโอ้โห slow
เก๋าเกมเว้ยนี่สโลด้วยยีด
slow motion นะแหมโหด
ยีด โอ้ยอีหัวแตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขยับ
อุ้ย ตายแล้วตายครับผม
อย่าขยับมีปืนนะเว้ย อย่าขยับมีปืนไม่ฟังเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
ไม่ฟังเลย
ตายตายตาย
ไม่ฟังเลยไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟัง
เอ้า
ไม่ฟังมีระเบิดอย่าขยับปาไปเลยสัตว์อย่าขยับได้ไงวะ
อือ อืออือ อือ อือหัวแตกครับผม
อืม
หัวแตกหัวแตก
นี่นี่หัวแตกหัวแตกหัวแฟบมาหัวแตก
เอามาเราจะเราจะมาเข้าบ้านกันนะ
หัวแตกหัวมันไปแฟบมาไง
นี่หัวแตกครับหัวแตกหัวมีอารมณ์ฮะหัวแตก หุย
โอ้ยพ่นพิษใส่หน้ากูอีอีอีสัตว์
ตายตายตายเอ้ยยิงยิง
ยิงยิงหัวแตกแน่
เออผ่าน
แน่จบเวฟโหชิวๆเป็นไงล่ะเลือดกูลดไปยี่สิบเก้า
โอ้ นี่ครับ ก็อาจจะมีเสียงฟ้าพงฟ้าผ่าอะไรเล็กน้อยนะเพราะว่า
ฝนตกนะครับ
มาฝนตก อ่าแล้วก็ต่อไปซื้อของกันนะฮะทางนี้ทางนี้
เอาไหนวะทางไหนอะ อ้าวทางไหนกูหลงทางแล้วแม่ง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ตามตามเส้นแดงไป
ตามเส้นแดง เส้นแดง
เส้นแดงนี้แบบโดนจับได้นะฮะ
ทุย
Move it, guys. I want to get out of here.
โหโคตรโคตรคดเขียวอ่ะ
ไหนวะ นี่ เฮ้ย คนนำมึงเป็นคนนำทางไม่ใช่แต่ทำไมคนคนคนตามหลังมาถึงก่อนวะ
ฮะ ไหนวะ ไม่
<laughs> ไม่คนตามหลังมาถึงก่อนนะ
ไม่รู้
นี่ซื้อ dual hand cannon
ก็ไม่รู้สินะ โหตั้งหมดเลยอ่ะดูดิโอ้โห
เอ้ยไอคนนำทางไม่มาช้าจัง
สัตว์ เฮ้ย
ยิงยิงเหม่งยิงเหม่งคนขายของนี้ดิยิงเหม่งยิงเหม่ง
เฮ้ยหก หกวิหก หกวิ
ซื้อเร็วหมดเวลา
ไปแล้ว อือทันด้วย
ปิดขังกูออกขอเข้าหน่อยขอเข้าหน่อยอย่าขังกู แม่มึงเฮ้ยไอ้
อุ้ยเหี้ยอุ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 ้ย้ใครยิงไอ้วอดพองจะตายจะตายจะตายช่วยด้วยจะตาย
<laughs> โอ ย โอ้ย ไอ้ติน
ช่วยด้วยจะตายอืออยู่หน่อย
เย็นตอนเย็น
อยู่หน่อยอยู่หน่อย
เอ้ยโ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 อ้ย
จะตายจะตาย
โอ้ย
จะตายอืออือจะตายแล้วอือ
ฉีดยาดิวะ
อุ้ยอุ้ยยิง เออจะตายแล้วเหลือสิบเอ็ด
คุ้มกันให้คุ้มกันให้มึงฉีดยาดิเอามึงไปไหนอ่ะ
จะตายจะตาย no no อืออืออือ เฮ้ยเร็วช่วยด้วยช่วยด้วย
อุ้ยโดดแป๊บอุ้ยยิงไม่ตาย
อือ
มึงก็ไม่ฉีดยาละครับ
อยู่แล้วเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เฮ้ยตายเฮ้ยเฮ้ยตาย
โอ้ยที่ไหนมาเร็ว เร็ว
ตาย
ฉีดยาแป๊บ มาเร็วมาเร็วตินตินตินหนีติน
ตายตายกูตายกูตายเออเออจะด้วยเออเออเออ
เอามึงตายเหรอไอ้สึด
เยี่ยมเยี่ยมเลยครับตาย
ไอ้สึดแล้วกูอยู่ไงเนี่ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ย
เออตาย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 ไม่
มึงวินวอล์กวินวอล์ก ยิงโดนหัววินวอล์กได้ไงวะ
ไม่รอดเออ
อุ้ยหลบได้
เออ เออเออ
หลบได้
เออ
หลบได้นะหลบได้
เอาดิเอาดิเอาดิซ้ายซ้ายซ้าย
หลบได้วินวอล์กมาทำไมวินวอล์กวินวอล์กเหรอระเบิดกูหมด
อ๋อ ยิงยิงดิยิงดิ
เฮียกระสุนหมดกระสุนหมด
ยิงดิยิงเร็ว
ยายากระสุนหมดกระสุนหมด
ยิงเร็วยิงเร็ว ยิงเร็วยิงเร็วยิงเร็ว
กระสุนหาไม่เจอมันศูนย์ไม่ใช่
ตุย ยิงโอ้สโลว์ด้วยอะโหจริงอะ
สโลเอากระสุนหมดแม่งแล้วไง
เออเออเอาปืนนี้ยิงก็ได้ ยิงหมดเร็ว
หากระสุนกระสุนอยู่ไหน
ไม่ต้องแล้วมั้ง ไม่ต้องแล้วมั้ง
กูไม่ต้องละมั้งกูกูกลัวกูกลัวเลื่อยเนี่ย
เลื่อยมาเวฟนี่คงแปลก
ไม่มี Desert Eagle คู่กลัวเลื่อยไม่ลงอ่ะ
ปืนกากอยู่ เอาไงเอาไงเอาไงอีกแปดตัวฮะอีกแปดตัวอีก
นี่ นี่ไงล่ะมึงบอก normal ทีมึงตายเลย
normal อ๋อนี่ normal จริงเหรอเนี่ยอ๋อ normal
เออมึงให้กูปรับ normal มาอย่างอีกสิบ
อ๋อ
กูเล่นแค่สี่ wave เองเฮ้ยปรับไมปรับ wave ไม่ขึ้นวะ
ไม่รู้
ช่างแม่ง
จะไม่
กี่กิโลนะ
เฮ้ยกระสุน โอ้ฉันเร็ว
สัตว์สัตว์
อีกสี่ตัวครับผม
นี่โหดสัตว์รัสเซียเว้ยโหดสัตว์รัสเซีย
เออเออ ไปข้างหลังมึงอะ
โหดสัตว์รัสเซียรัสเซียมาจากไหนไม่รู้ไหนอะ
ข้างหน้าข้างหลังมึงไปไปทางขวา
หลังพี่ข้างหน้ากูเนี่ย
ทางขวามึงอะ เออนั่นน่ะอยู่น่ะเออยิงยิงยิงเออยิงเลย
โอ้ยไหนอะอีกตัวนึง
เอ้ย อ่ะอยู่ไหนอะ
ฟังเสียงแป๊บฟังเสียง
มึงไอ้อ้วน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 นู่นนู่นอยู่น่ะนู่นนู่นนู่น
ใช้ลิ ใช้ริวจิตสัมผัสนี่ไงเจอแล้ว
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
ริวจิตสัมผัสเป็นริวจิตสัมผัส
Boomer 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 ยิงหัวยิงหัวยิงหัว
อีไม่ตายเหรอ สัตว์ เอาเฮียสุนหมด
ยิงดิ เออ
ฟันแม่งเลยเอ้ย
ตายตายเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่รอดครับผม
อุ้ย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 จะตายจะตายจะตาย
เจ็ด
เย้ฉีดยาทันโชคดีแม่งไม่หลับ
เจ็ด อีเหี้ยสิบเจ็ด
โอ้โหสิบเจ็ด
เจ็ดอุ้ยกระตุก
แน่เก๋าเกมมากเกินเกือบตายเลยกู
โอ้โอ้อยู่อยู่ดีๆก็ปิงขึ้นเฉยเบย
ฉีดฉีดฉีดยาอือฉีดยาฉีดไวอาก้า
อยู่ดีๆผม
ฉีดไวอาก้า
อยู่ดีๆกูก็ปิงขึ้นเฉยเลย
ฉีดไวอาก้าครับผมเอาไหนอะบอกมั่วทางมั่วไอ้สุด
อ่าไปร้านครับ ทางนี้ทาง
ไอ้สุด
ทางนี้ทางนี้
ฉีดไวอาก้าอีฉีดสักหลายเข็มเลยได้มีอารมณ์ไม่ใช่
ถุยเฮ้ยขอตังค์หน่อย
ไม่ให้
มึงมาเร็วๆขอขอตังค์หน่อย
ไม่ ไม่ให้
ขอตังค์หน่อยมึงสงสารปิงกูด้วย
ปิงมึงมึงมึงอยู่ในทะเลเนี่ยเมื่อไหร่วะไอ้ตินไอ้เหี้ยแล้วกูไปไงเนี่ยไอ้สัตว์กูเอ้ยอย่า
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยสามสองหนึ่งกูซื้อก่อนอืออือ
เกือบสไลเดอร์แล้ว เฮ้ยไม่มันเร็วจังอะ
อืออือ
ยังไม่ทันซื้อเลยไอ้สุดไอ้เหี้ยอะไรไง
นี่ข้อเสีย
เหี้ยอะไรไงสัตว์
เฮ้ยมานี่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 
เวน เวนตะไล
มานี่
ไอ้เวนตะไลฮะ
มานี่อือ
ติน
นี่แน่เต็มเลย
ตินรู้สึก รู้สึกข้างหลังเราอะ
หลังหลังหน้ากูเนี่ย
มีระเบิดไหมปาไปดิ
ไปเลย ตรุ่ม
วางระเบิดไปแล้วตินบอกอุ้ยสโลเลยระเบิด
อือสโลสโลไปแล้วสโลอี ไม่ตายเลยอีกอีท
เฮ้ยอย่า
อี อีเปรต
อย่า
อีกก็
วันนี้คุณโจ๊กเกอร์เลไม่รู้หายไปไหนครับว่าจะชวนเล่นด้วยครับ
สงสัยสงสัยไปขี้อะ
ไหนไปแป๊บไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยเรื่อยเรื่อยเรื่อย
โอ้ยเลื่อยเหรอเลื่อยเหรอ
ตัวหลุดไปแล้ว
กลัวที่ไหนอะครับกลัวที่ไหนอะกลัวที่ไหนอะ
ว้าว
นี่กลัวที่ไหนอะกาดกระสุนหมดแม็กเลย
อุ้ยวอล์กไอ้วอล์กวอล์กเอ้า
เดี๋ยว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 
โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ โอ้ โอ้เจ็บ โอ้ยโอ้ย อ้าว อ้าว
โอ้ย
อ้าว
จะตายอีกเหรอไอ้ติน
อ้าว
อะไรเนี่ย
ไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ย
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โหตีนขวางอ่ะขวามึงระเบิดไปก่อนเลยกู
ยิงดักยิงดัก อือ อือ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 
ยิงมันดิ
อืออือ
ปืนมึงหาอะไรเนี่ยโอ้ยยิงไม่เคยตายเลย
กระสุนหมด อืออือ
โอ้ย โอ้ยตอนนี้สามัคคี
I'm trying to heal you, not bloody tickle you.
กันได้ไงวะ
อือ
Hold on a tick, I'm reloading.
อือระเบิดหมด
ว่างเอาเกียร์แล้วเปิดหมด
เฮ้ยกูจี๊ดตัวจี๊ด
ตีมึงรวย
ตัวจี๊ด
ตอนนี้ ตีนมึงค่อนค่อนข้างจะรวยในระดับ
อืออืออือ
New mag.
ตายตาย
Hold on a tick, I'm reloading.
อุ้ยเรื่องอะไรตัวแล้วอืม
ยังไงยิงแต่ตอนนี้กระสุนหมดแล้ว
Wait up, new mag in.
เอออย่า
ยิงเรื่อยไปหามึงแล้วเกิด
เอออย่ามา หามึงนั่นแหละ
เออ
อือ
โอ้โห ตินเอาไว้รอด
อือ
ติน
Bloody last legs.
ตินเอาไว้รอดอีกเก้าตัวเท่านั้นอีกเก้าตัวเท่านั้น
ไปเร็วไปเร็ว
หลังอ่ะ
ไปเร็วเอ้า
ยิงมันเอา เอา ยิงมันยิงมันทำไมมันเดินหันหลังวะ moonwalk เหรอ
ไม่รู้
Can't you see I'm reloading?
moonwalk ไป moonwalk
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตาย
moonwalk เฮ้ยตินอยา ตินอย่าตายอีกสาม ตัวนั้นไอ้ตินอีกสองตัว
Can't you see I'm reloading?
จะตาย
ยิงมัน
อยู่แป๊บ
ยิงมันในตินหน้ามึงก็หลังมึงอะฉีดยาทำไม
อยู่แป๊บดีดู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  อ่ะยิงเน่ดีเดดีเดดีเดดี
ทุย
เฮ้ยอือ
เร็วๆแม่งสาธุโดนกัดตาย
อือ อือเฮ้ยอืออ่ะ
แม่เกิดแล้วเกิดแล้ว แม่ไกลชิบหายมีเวลาให้หกสิบวิอีสุด
โอ้โหหนึ่งนาทีเอง เฮ้ยอย่าพึ่งนี่กูยังไม่ได้ซื้อปืนเลย
โอ้โห โอ้ โอ้โอ้ไกลชิบหายเลย
เฮ้ยขอปืน rocket launcher สักกระบอก
มาแล้ว
เฮ้ยขอปืนขอปืน rocket launcher สักกระบอก
ปืนตกซื้อปืนใหม่แม่งเลย
เฮ้ยจจีนเย็น
ซื้อเกาะ ซื้อเกาะอันนี้มีตังค์ซื้อปืนระยัดซื้อให้หมดก่อน
กูไม่ทันซื้อ ตายแล้วเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยตายแล้ว
ไหนอะคุยแหลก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 เอาเหี้ยอะไร
อุ้ยแหลก แต่ปืนแล้วเว้ยไอ้ปืนแล้วเว้ ย
Give me a sec, I'm reloading.
ได้ปืนแล้วเว้
อืม slow motion
ย เอ้ยเชีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำอะไรให้ดู
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอือ
Grab it while you can.
อะไร อะไรเนี่ยนี่มัน
กลัวจัง
นี่มัน
กลัวจังเลย
exclusive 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 โอ้โอ้โอ้ย
กลัวจังเลยกลัวจัง
I'm
อุ้ย
เลย
reloading.
อุ้ย exclusive exclusive
Cover me.
กลัวจังเลยเฮ้ยเชีย เกือบโดนกับโดน กับโดนกับโดน กับโดนไป
ตินตินไปลงถนนลงถนนลงถนน
จะตายเอาตายเอาเฮ้ยกระตุกเฮ้ยอะไรอ่ะ
ลงถนนดีกว่าไปที่ถนนใหญ่ถนนใหญ่ วางระเบิดไปแล้ว
อะไรวะ อือยิงซ้ำเว้ย
นี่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 ยิงมั่วยิงมั่วอีอีเก่าเกมสุดไหนอะ
อือ เฮ้ยเรื่อยมาเรื่อยมา มังหลังมังหลังมึงอะ
มังไอสัตว์มีมังเลยนะ
อือแตกแตก
ไม่มีมังแล้วไม่มังแล้วเสียงมาแล้วเรื่อยรู้สึก
แตก แตกครับผม แตก บังเอ้ยเหี้ย
ไม่ ตินกูรู้สึกไม่ต้องบังแล้วรู้สึกเสียงเลื่อยมาแล้ว
เอ้ยเอ้าเชื่อติด นั่นน่ะอยู่ข้างบนน่ะ
นี่ slow motion
เฮ้ย
แล้ว
ใจเย็นๆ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 
ทำเพื่อนกูวะตินฉีดเลือดฉีดเลือด
อือ
ฉีดเลือดก่อนฉีดเลือดก่อนเดี๋ยวกูคุ้มกันให้
ใจเย็นๆ
ศูนย์หมดเออสวยฉีดเลือดฉีดเลือด
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
กูฉีดยาให้
ใจเย็นๆอุ้ย
ฉีดยาให้อี อุ้ยอุ้ยยิงอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ย
ใจเย็นๆ พวกรับยิงไหนที่อ้าเหลือสองเหลือสองเหลือสอง
ฉีดยาฉีดยาฉีดยามึงหลบหลังรถดิมึงให้ตัวนั้นยิงหาพี่เหรอ
อือออกไปเอาไว้เอ้ยเราหัวเราหัว ยิงมาพดพดยิงมา
ปืนกระโปง ตัวยิงปืนกระโปงอุ้ยเหลือเจ็ดเจ็ดเหลือเจ็ดเจ็ด มองไม่เห็นอะไรเลยอุ้ย
อือ อุ้ยเรื่อยมา
มึงเคลียร์ก่อนดิ
อือ อืออืออุ้ยโดนเลยโดนเลย
มึงหลบดิเฮ้ย
อือ อือตายเว้ย
ไหนเลื่อยวะ
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ อะไรอ่ะ
อือแตก
หลอกลวงนี่หว่ากูหลอกดาว
หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว
หลอกลวงกูนี่หว่ากูหลอกดาวไอ้ติน
หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
หมดเลยเฮียอะไรอีกแปดตัว
อืออัดเลย หมดแล้ว หมดแล้ว
ฉีดฉีดไวอาก้าแป๊บนึงโอ้
โอ้อยู่ดี อยู่ดีปิงขึ้นเฉยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยแม่งไม่ใช่ชีวิตจริงนะเนี่ยเหนื่อยชิบหายเลย
เกมเกมหาหนึ่งเหนื่อยชิบหายอีกสองตัว เว้ย
Killing Floor ไง
อีกสองตัวเว้ย เอออีกสองตัวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
Slow
เออไปเว้ยไปเว้ย
ไกลป่าวะ
โอ้ย
อยากไกลนะเว้ยแม่งมีเวลาให้หกสิบวิ
โอเคใกล้ใกล้ใกล้โอเค
ไม่ไกลไม่ไกล
ไม่ไม่ไกลไม่ใกล้
ไม่ไกลที่ที่เป็นสัตว์เดินสองขาที่เขาชนคนชอบมากินปะ
ถุย
ใช่ปะ
นั่นนั่นอะไรวะ
เอา ไอ้สัตว์ ไก่
เฮ้ยตัง ตังตังไม่พอว่ะ
ไก่ไก่นี่เป็นคนนักแคสเกมปะ
นั่นมันนั่นนั่นมันพี่ไก่ เค เอฟ ซี ครับ
โอ้
เอาอะไรเอาอะไรดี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 
โอ้โอ้เหนื่อย
เกมหาแล้วเหนื่อยชิบหาย
มาอะไรวะ นี่
สิบเก้าวิเว้ย
ซื้อเลยนี่ตอนนี้
เก้าวิเว้ย
ตอนนี้อาวุธหนุกๆไม่เอาก่อนขอเอาชีวิตรอดก่อน
เก้าวิเว้ย เว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เหนื่อย
เอาเว้ย
เหนื่อยเออ
วิเจ็ดวิมาผมซื้ออาวุธเลยที่แรงที่แรงสุดในโลกละ
ติน
ลูกซองพ่อ
ตินกูมีอะไรจะให้มึง
ลูกซองพ่อฮะ อะไร เอ้ยใกล้ๆนี่วะเอาไว้
เนี่ยตินมีอะไรยังมึง
อะไรพ่อ ไอ้เชี่ยเด็กดูอยู่โอ้ยเยาวชนอยู่ดูอยู่บ้าปะเนี่ย โอ้เสียงเพลงครับเสียงเพลง
ฮะเยาวชน เยาวชนดูเหรอ
เสียงเพลงโหดอะ
เยาวชนดูเยาวชนตัว
ดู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  ดูนี่ดูนี่
แม่งเล่นเกมหาอะไรอะใส่ชุดแม่งฟันออกออกเหมือนฟันโดนหินเลยดูดิดูดิฟันที่
นี่ดูนี่ดูนี่ ตั้งระเบิดไว้ตั้งระเบิดไว้
อี เยสมีถังออกซิเจนด้วย อะไรวะอะไรวะ
หาออกซิเจนระเบิด
กดดิ ไหนอะไหนบอสอยู่ไหนอะ
มามาต้องเหยียบไว้ต้องรอต้องรอให้เขาต้องรอให้บอสบอสเหยียบ
ไหนบอสอยู่ไหนบอสบอสที่มองไม่เห็นปะมันที่มองไม่เห็น
เออ เพิ่มด้วยก่อนเลยครับ
บอสนี่ที่แปลว่ามองไม่เห็นปะ
นั่นมันบอร์ดครับ
อ๋อบอร์ดบอร์ดนี่ที่ที่ใช้เล่นคอมพิวเตอร์ปะ
ที่ในคอม ผู้นั่นมันเมนบอร์ด
ฮะ คีย์บอร์ดไอสัตว์
<laughs> ไอ้บอร์ดนี่ที่อยู่ในในรวมกับ ซี พี ยู วะ
นั่นมันเมนบอร์ดครับ มึงก็เล่นจังครับ
บอร์ดนี่ที่อยู่ในอันเทิร์นวะ
พอครับ พอ อะไรวะไอ้นั่นมันไม้บอร์ด สัตว์ไม้บอร์ดนี่ไม้มองไม่เห็นวะ
ไอสัตว์นั้นมันไม้ไม้ตาบอด
อ๋อพอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
วะ วางระเบิดมาเต็มที่ฮะ
เยาวชนดูเยอะอย่าเล่นมุกโอ้ยโอ้ยเบื่อ
โอ้เยอะ
เอากูยิงอะไรกระสุนหาย
ไหนไหน
เอ้ากระสุนปืนหาย
เอาเว้ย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  เอาเว้ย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 
ไปหลบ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 มันยิงปืนคน
เอาเว้ย
มันยิงปืนหลับมันจะยิงปืนนอนหลับ
คนเหี้ย คนเหี้ยอะไร คุณคนเหี้ยอะไรคุณคนเหี้ยอะไรคุณคนเหี้ยอะไร ไปไป คนเหี้ยอะไร
ข้างหลังเต็มเลยตีน
คนเหี้ยอะไรคนเหี้ยอะไร
ปืนมึงใส่กระสุนไฟด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหเก่าเกมอะมึง
ปืนลูกซองหัวตาเว้ย
ไหนว่าอยู่ไหนวะ
อือ อือ
อยู่ไหนวะโอ้บอสกากบอสแอบหลังลูกน้อง
เฮ้ยขันทักมา คุณทักมากาลีนะคุณทักมากาลีนะกำลังเล่นอยู่โอ้ อือ
บอสกากแอบหลังลูกโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิงกูอุ้ยโคตรโคตรเออตายพ่อมึงตาย
โอ้โห ว้า ตินหลบตินหลบตินต้องชนะไอ้ตินหลบไอ้ตินหลบ
ใครยิงกู อยู่ไหนมันอยู่ไหนพ่อมึงตาย
โน่นอยู่โน่นอยู่โน่นในป่าในป่า
อือ
แม่งอะไรเนี่ยบอสยิงห่าเลยวะตายเลย
อือ
ในป่าไอ้ติน
เฮ้ยเจะบอสอยู่เนี่ย เฮ้ยอย่าตายอย่าตายเออเออ
เออ แพ้ครับในที่สุดก็แพ้นะครับ
เออ เออก็แพ้โอ้
เอ้ามึงชี้มึงชี้หน้ามึงชี้หน้าด่าแม่ด่าพ่อ
ที่น่าด่า
ชี้หน้าหาพ่อ
พ่อ อ่าแล้วครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกัน part หน้า
เฮ้อ สวัสดีครับโชคดีเรามีปัญหาครับบายคร
เจอ part หน้าไปครับ
ั บ เอ้ย
เฮ้ยเรื่องจบ
อย่าลืมอย่าอย่าลืมแชร์ด้วยนะครับ
ไม่ทันแล้วครับกูกดกูกดแล้วครับ
ไลค์แชร์ subscribe เลยครับบายครับผ
ไม่ทัน
มจะลากเสียงยาวไปเยี่ยมนะ